วันนี้ธรรมบรรยายนะ ประจำวันแม่แห่งชาติ ประจำวันแม่แห่งชาตินะวันนี้วัน วันพฤหัสบดีที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัน วันขึ้นสี่ค่ำเดือนเก้านะวันนี้นะหลวงพ่อมาพบปะแป๊บหนึ่งหลวงพ่อไปบิณฑบาตวันแม่โอ้มีคนใส่บาตรหลายคนอยู่ อ่าไม่ไม่ขนาดโควิดนะวันแม่ใส่บาตรกันหลาย หลายหลายคนด้วยกัน จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล หลวงพ่อคงเจริญสุขเจริญในธรรมกับทุกท่านทุกคนเนาะหลวงพ่อบุญทัน อฏฐกาโมณ วัดป่าบึงวังยาวตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มาพบปะ พบปะ ช่วงเช้า สายๆหน่อยแล้วเนาะสายๆหน่อย ตกลงวันนี้หลวงพ่อยังไม่ได้ไปนั่นหลวงพ่อมีนัด โยมอยู่ที่วัดเนี่ยมาแล้ว มามาชุดชุดแรกก็มาแล้ว นี่ชุดตั้ง หลายหลายคนวันนี้มา นัดกับหลวงพ่อ ก็คงมาช่วยเรื่องนี่แหละเรื่อง อ่า เรื่องอ่าบางวันนะ บิณฑบาต อ่าข้าวได้น้อย ก็เลยเอาข้าวมาช่วย ข้าวได้น้อย อาหารแห้งอย่างอื่นนะเยอะอยู่นะเยอะอยู่ก็หลวงพ่อก็เลย ปรารภกับคนที่คุ้นเคยก็เอาใจใส่พอสมควร อ่ะวันนี้หลวงพ่อ พบปะธรรมดาธรรมดาวันแม่แห่งชาตินะวันนี้ มีมีคำว่าแม่ในหัวจิตหัวใจของเรานะวันนี้นะ รวมทั้งพ่อด้วยไม่ใช่เฉพาะสำคัญเฉพาะวันนี้ ทั้งปีทั้งเดือนทั้งหมดที่พ่อแม่ให้เรามา เรารำลึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่เราให้ดี พ่อแม่เราเป็น มีบุญคุณอยู่นะมากๆเลยนะต้องเข้าใจนะ มากๆเลย ถ้าถ้าเกิดวันวันนี้ วันนี้เราทำความเข้าใจพรุ่งนี้ก็ทำความเข้าใจ วันแม่มีในหัวจิตหัวใจของเราเนาะ น้องพ่อถึงบอกฝากว่า บุญคุณของพ่อของแม่ยังไงยังไงก็ ต้องตอบบุญแทนคุณ เป็นอะไรบ้าง วันแม่แห่งชาติคือวันสมเด็จ พระราชินีของเราเนาะ สมเด็จพระราชินีของเรา เกิดวันนี้พอดีเกิดวันนี้พอดีก็เลยถือเป็นวันแม่แห่งชาติ อย่างนี้ หลวงพ่อบอกฝากทุกทุกคน เรามีความเข้าใจเรามีความเข้าใจ เราเป็นชาวพุทธ เป็นชาวพุทธที่ดีเราเป็นคนดี ให้ดีมากๆขึ้นไป อย่าไม่อย่าไปดีฉาบฉวยนะ อย่าไปอย่าไปแกล้งทำดีอย่าไปอย่าไปเสแสร้งทำดีอย่าไปแสร้งทำดีเฉยๆ อ่า เราเราเราต้องมารำลึกนึกถึง อย่าไปแซงทำดีอย่าแซงแซงทำดีอย่าแซงพูดดีเฉยๆเนาะ ให้เรามีคุณค่าในจิตใจของเราเป็นคนมีสัจจะ เข้าใจกับทุกเรื่อง บุญคุณที่ บุญคุณที่ต้องทดแทน อันนี้แน่นอนที่สุดบุญคุณอะไรก็ช่างเราต้องทดแทนบุญคุณของข้าวของน้ำบุญคุณของแผ่นดิน บุญคุณของผู้มีพระคุณ บุญคุณของพ่อของแม่นั่นแหละ บุญคุณของปู่ย่าตาทวดของครูของอาจารย์ จะเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีอะไรก็ดี จะเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีบุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี เราต้องมาลำลึกนึกถึงให้มันรวมรวมพลัง มันได้ในจิตใจของเรานี่แหละ จิตใจเราเกิดขึ้น เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง เรา หลายๆคนก็โดน เขาเรียกว่าโดนเสี่ยมโดนสอน โดนขัดโดนเกาโดนอะไรมาเกา เกาสิ่งที่มันไม่ดีทิ้ง สิ่งที่มันไม่ดีทิ้งเหมือนกันในจิตใจของเรานะ ถ้ามีถ้าถ้ามันคิดไม่ดีก็คัดทิ้งซะ เอาสิ่งที่ดีๆเข้าไปแทนที่ เอาสิ่งที่ดีๆเข้าไปแทนที่นะ อย่า อย่าไปเป็นกังวลอะไรมากมายนักหนาคือหมายถึงว่าเรา ทำปัจจุบันให้มันดี ปัจจุบันณเวลานี้ วันนี้พรุ่งนี้ เรามาทำความเข้าใจ ที่นี่ถ้าเราปัจจุบันดีแล้วก็ที่ผ่านๆไปอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเราเห็นไหม เผลอทำไมเผลอแป๊บเดียว ไปตั้งเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว ปีหกสี่นี่ไปแล้ว เป็นเดือนที่แปดแล้วถ้าเดือนข้างขึ้นข้างขึ้นข้างข้างแรมก็ป่าเข้าเดือนเก้าแล้ว ป่าเข้าเดือนเก้าแล้ว เข้าพรรษาเผลอแป๊บเดียวเข้ามาทั้งป่าเข้ามาทั้ง เกือบยี่สิบวันนั่นนี่ เกือบยี่สิบวันนะนะ ต้องมาทำความเข้าใจว่า นี่ อันนี้บรรณาบรรณวังโส สามเณโล ติดตาม เขาเขาบอกว่าหลวงพ่อเสียงเบานะ ยกเว้นดุ เรียกเว้นดุ ถ้าไม่ถ้ามีไม่บทมีบทบาทแสดงบ้างก็บางทีก็ พูดบางทีก็ไม่ขนาดนั้นยังไม่ใส่ใจอยู่เลย เอาทำหน้าที่ทุกคนทำหน้าที่ ทำหน้าที่ตัวเองให้บกพร่องน้อยที่สุด ทำให้ดีที่สุดตามกำลังของเรา ตามกำลังของเรานะ อย่าไปเห็นเรื่องอย่างอื่น เห็นคุณงามความดีเป็นสนะที่พึ่ง เราอย่าทิ้งคุณงามความดี เรายึดเหนี่ยวเรายึดเหนี่ยวก็ได้ยึดมั่นอยู่กับคุณงามความดี ดีกว่าเราไปยึดมั่นอย่างอื่น ถ้ายึดมั่นอย่างอื่นมันมันมันไม่เป็นสาระแก่นสารเท่าไหร่นะ มันไม่เป็นแก่นสารเท่าไหร่ มันมันยากอยู่ แต่เราต้องแยกแยะให้ออกทีอย่างยกตัวอย่าง น้ำขุ่นกับน้ำใส ถ้าเปรียบเทียบกันจิตใจเราขุ่นมัวก็เหมือนกับน้ำขุ่นมองอะไรก็ไม่เห็นไม่ชัด แต่ถ้าสมมุติว่า ตา ตาเราสว่าง น้ำใสๆมันก็เห็นเห็นได้ชัดเจน น้ำใสกับน้ำขุ่น น้ำขุ่นเป็นประโยชน์ไหมน้ำขุ่นก็เป็นประโยชน์อยู่บ้างไม่ใช่ไม่เป็น บางทีน้ำใสก็มาจากน้ำขุ่นนั่นแหละ คัดกรอง คัดกรอง เหมือนกับของที่เป็นวัตถุดิบอยู่ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ มันมีของมันอยู่ มันเห็นของมันอยู่มันรู้ของมันอยู่ นะแต่เราคัดกรองเป็นไหมล่ะ เราคัดกรองให้เป็นนะ เราเราต้องเป็นเป็นผู้ รู้เท่าทันอยู่เสมอ รู้เท่าทันอยู่เสมอ ถ้าเรารู้รู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างนี้บางที เขาเขาบอกว่า จิตใจเนี่ยใจ ใจกับคำพูดไม่ตรงกันนี่ก็แย่นะ การกระทำกับคำพูดต้องสูสีคู่คี่กัน ถ้าเป็นไปได้การกระทำล้ำล้ำหน้าไปกว่าคำพูด แต่พูดแล้วมันมันไม่ตรงกับใจแล้วก็พูดแล้วไม่ตรงกับการกระทำพูดแล้วทำไม่ได้อันนี้ต่างหากเราต้องมานั่งทบทวน เราต้องมีสัจจะกับตัวเองบ้างเบื้องต้น เราไม่หลอกตัวเองเราไม่หลอกตัวเอง เรามีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา เรามีธรรมะเนาะเรามีธรรมะ ใครควรทบทวน อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้งธรรมะนะ เราอย่าไปทิ้งธรรมะ วันนี้ก็มีธรรมะ พรุ่งนี้ก็มีธรรมะธรรมะคือคุณงามความดี ความชั่วอย่ามาเกือกกลัวเลยในหัวจิตหัวใจของเรา อย่างที่เราเห็นเห็นไหม เขียว น่าดูน่าชมเลยนะ เขียวชอุ่มอะไรอย่างเงี้ย เขียวชอุ่มเนาะ มาทำความเข้าใจอย่างเงี้ย แล้วทีนี้คน คนก็เช่นกันก็ชอบอย่างนี้นะถ้าแห้งแล้งชอบไหมไม่ก็ไม่ชอบ ตอนนี้เราอาจจะแห้งแล้ง หลายที่หลายแห่งแห้งแล้ง แต่ทางโน้น ทางแม่สายทางเชียงรายน้ำหลากมา เสียชีวิตไปก็หลายคนเนาะ เสียชีวิตไปหลายคนอันนี้ก็อันนี้คือหลวงพ่อเล่าให้ฟัง ในสื่อนะตาย ตัวไม่รอดไม่ต้องเฉพาะโควิดหรอก โควิดก็ตายไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมล่ะโควิดก็ตาย คนที่น้ำหลากน้ำหลากมา ฝนตกบางทีนอนไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะไหลมาจากนู่นจากป่าจากดอยนั่น เสร็จแล้วก็พังเลยทีนี้ ไม่รู้ บางทีขุดหาหาศพเจอเปล่าอย่างนี้ต้องมันต้องเขาทำความเข้าใจว่าเออ คนเนาะก็เป็นเรื่องแปลก เรารักษาตัวเองมาตั้งตั้งนานนะนะรักษาชีวิตของตัวเอง ปกป้อง คุ้มภัยมา วันใดวันหนึ่งถ้าเราเผลอ เผลอเป็นไปได้ทั้งนั้นนะ มันเผลอไง เนาะ มันเผลอมันเผลอจนได้นั่นแหละอย่างยกตัวอย่างนอนหลับอย่างเงี้ย นอนหลับอย่างเงี้ย เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยมันหลับไง มันหลับอยู่ เหมือนกับเราอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่ปนเขาเขาว่าอยู่ตามต้นไม้อย่างนี้เป็นต้น บางทีก็ต้นไม้ก็เหมือนกับเป็นภัยกับเราจริงๆต้นไม้มันก็ไม่รู้เรื่องหรอก พอลมพายุมาเท่านั้นเลย เคยมีทุกปีใช่ไหมล่ะ พาพายุฤดูเนี่ยฤดูร้อน พายุฤดูร้อนวาตภัย ก็มีมันก็มีอยู่ให้เราดูให้เราเห็นอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่อันตรายมากก็ทางด้านจิตใจของเรา จิตใจของเรานี่อันตรายนะ ถ้าพูดถึงไม่เข้าใจอันตรายมากๆเลย ถ้าจิตใจมันโอ้ย จิตใจไม่ ไม่เห็นพระจิตใจไม่เห็นธรรม จิตใจไม่เห็นคุณงามความดีแล้วแย่เลยนะ แย่เลยจะยุ่งเลย จะยุ่งเอาให้ได้ อย่างนี้ก็เช่นกัน หลวงพ่อบอกกล่าวเนี่ยนะ บอกกล่าวหน่อยคือหมายถึงว่าทุกคนต้องระแวดระวัง ดู ดูความสุขที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ตอนนี้เรามีความสุขเราสบายใจ เราสบายใจเพราะอะไร เวลาเรามีความทุกข์ก็เหมือนกันเอ๊ะทำไมเวลาทุกข์เนี่ย เวลาทุกข์มันทุกข์เพราะเพราะเหตุอันใด เราต้องหาสาเหตุให้เจอไง หาสาเหตุให้เจอนะ เราต้องค้นคว้าเราต้องค้นให้ได้ ค้นหา สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแก่เราสิ่งเหล่านี้แหละมันจะให้ผลแก่เรา ทุกข์กับสุขเท่านั้นแหละ ถ้าถ้าเรามีความสุขเราก็จะไป เหลือลงเรื่องเยอะเกินไป ถ้ามีความทุกข์สิเราก็อย่าไปอย่าอย่าไปจมอยู่กับ ใจจะไปจมปักอยู่ตรงนั้น เราถีบตัวนี้ เราถีบตัวนี้เมื่อก็ว่ามันจะน้ำ จะท่วมรูจมูกเราเราก็พยายามดิ้นรนขนขวายที่สุดเลย ขนขวายกระเสือกกระสน หาที่ช่องหายใจให้ได้ ไม่ใช่ว่า ให้น้ำมา ทะลักเข้าจมูกเราก็ยุ่งเลยนะยุ่งเลยอย่างนี้ นะต้องทำความเข้าใจอย่างนี้เมื่อ วันที่ผ่านมาก็ดี ถ้าผ่านมาก็ผ่านไปผ่านมาก็ผ่านไปนั่นนะ มันก็เป็นอย่างนี้ของมันอยู่ตลอดนั่นแหละ เราต่างหากที่มา ตอนนี้ เรามามาเราจุติขึ้นมาเราเกิดขึ้นมานี่ ก็มาเจอกับสิ่งเหล่านี้ บางทีก็เลวบ้างร้ายบ้างบางทีก็ ดีบ้างอะไรลักษณะนี้เนาะ มันดีอยู่มันดีอยู่ ถึงข่าวมันดีแต่ถึงข่าวไม่ดีเราก็มันเรื่องอะไรเนาะอย่างนี้ เรามาทำความเข้าใจ ชาติ ชาตินี้นะชาติที่เกิดขึ้นมานี่ วันนี้เวลานี้ วันนี้เวลานี้ สุขแล้ว สุขแล้วก็ทุกข์ทุกข์แล้วก็สุข เราจะทำยังไงไม่ถึงว่าไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์อ่ะใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลง ไม่ต้องหนาวไม่ต้องร้อนอะไรสักนะไม่ต้องร้อน ทำมากลางกลางกลางวันแล้วก็สบายใจกลางคืนแล้วก็สบายใจอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่กลางคืนไม่สบายกลางวันสบายเลยใช่ไหม อืมอย่างนี้ มันถ้าทำจิตเป็นปกติจิตใจเราสัมผัสกับธรรม สัมผัสกับคุณงามความดี หาเหตุผลให้มันให้ให้ให้มันเกิดสติเกิดปัญญา แล้วก็เป็นลักษณะเออมืดเออมืดก็ไม่ทุกข์ มืดก็ไม่ทุกข์ แจ้งก็ไม่ทุกข์อะไรลักษณะวันนี้วันแม่นะ วันแม่แห่งชาตินะต้องทำความเข้าใจ ทุกทุกคน ขอให้มีในดวงจิตดวงใจของเรา ให้มีความสุขให้มีความสุขในจิตใจของเรานะ วันนี้หลวงพ่อพบปะไม่ไม่ไม่มากนะไม่มาก วันนี้คงพอสมควรนะนะให้มีความสุขกันทุกทุกคนนะคราวหน้าพบกันใหม่ วันนี้หลวงพ่อมีภารกิจ ที่จะต้องทำ วันนี้ตั้งครึ่งวันเกือบทั้งวันนั่นแหละวันนี้อ้าวก็มีความสุขกันทุกๆคนนะคุณพระคุ้มครอง คราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ